สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้กลับมาพบกับ Lomball Reaction กับผมต๊อบอาทิตย์นะฮะก็เจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาคนเดียวเหมือนเดิมนะฮะรีซอร์ก็ยังไม่สามารถมาได้มีอาการบาดเจ็บหัวหน่าวนะฮะแต่ว่าวันนี้ ผมมี คอนเทนต์ที่ต้องบอกว่าอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมเหลือเกิน ความเป็นไปไม่ได้ หรือว่าเป็นไปได้ยากที่ผู้รักษาประตูจะขึ้นมาทำประตูนะฮะวันนี้คุณลองไล่นึกดูนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีใครกันบ้างนะฮะ ผมนึกไม่ออกเหมือนกันนึกออกคนนี้ก็คืออลิสันเบเกอร์เพราะย้อนไปหลังจากนั้นเนี่ยนึกไม่ออกจริง แต่ถ้าอยากรู้ไปดู
แรกนะ
โอ้ชไมเคิล
ยิงเอเวอร์ตัน
สมัยอยู่วิลล่าก็ว่าอยู่
Almost fell for Schmeichel, does! And it's in! Peter Schmeichel scores
แต่อันนี้น่าจะยิงแล้วไม่ได้ชนะมันเพราะมันไม่ได้ดีใจเท่าไหร่
The ninth goal of his extraordinary league career.
แต่ก็ยิงดีอ่ะ
แต่ชไมเคิลก็อยู่แมนยูก็ทำประตูได้อะพี่
ใช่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 
ผู้รักษาประตูที่ยิงประตูบ่อย
อ๋อแบรดฟีเดลเหรอสมัยแบล็คเบิร์นเนี่ยแม่งมีแบรดฟีเดลมาคุสบับเบิลเลยไอ้นี่แม่งก็สาขา2ลิเวอร์พูลเฮ้ยเบรดเอเมอร์ตันเปิด แล้ว ยังไงฮะ ยิงหักคอไอ้เหี้ย กูว่าอันนี้น่าจะเสมอ ตีเสมอว่ะ คือไอ้เหี้ยนี่มันฉลบแล้วมันตกใจ
น่าจะมีแต้มอ่ะ
ก็เจ๋งดีเว้ย
พอโรบินสัน
โหยเหี้ยนี้แม่ง มัน
ฟอสเตอร์
Well, that's going to go all the way in. That is absolutely
อันเนี้ย คือถ้ารูปแบบเนี้ยผมเฉยๆเว้ยเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดแบบ ดูดิมันมีอะไรอ่ะ เชี่ยแม่งปัญญาอ่อน ฟอสเตอร์แม่งเพี้ยนจริง
ไปคนต่อไปครับ เอาเลย อันนี้เหมือนกันนะ
อันนี้ลมอันนี้ลม
กรอบประตูตัวเองเลยนะ
ดูดิ บอลหายสปินขนาดนี้
But the goalkeeper, oh, it's in!
ลมมันแรง
Can you believe that?
เห็นป่ะ
Tim Howard!
ดูแม่งสปินพ่อมึงอะ เด้งทีนึงขึ้นสูงขนาดนั้น ไม่มีทางอะ
อันเนี้ยเป็นประตู
เร็วป่ะ
ประตูเร็วด้วยแล้วเป็นผู้รักษาประตูยิงด้วย
ใช่ป่ะ อัสเมียเบโกวิช พวกคลาสสิกนะ เขี่ยมาจะบุกเขา แล้วเชียร์ไหม
เพราะว่าลมแรง
คือ เอาจริงๆนะบางทีก็ต้องเห็นใจโกฝั่งนะคือมันไม่คิดหรอกไอ้เชี่ยว่ามันเด้งแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยดูดิ นี่
ล่าสุด
What happens from this corner could
นะ
Shape Liverpool's season.
คือลูกเนี้ยไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วอวยนะ
It's
ผมชอบนี้สุด
แต่ว่า คือความสำคัญ2คือชนะ
No way.
3คือมันทำให้แบบลิเวอร์พูลแบบได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอะพูดตรง
แล้วคือการเข้าทำมันเหมือนนักเตะ outfield พี่อย่างผู้สาประตูคนอื่นมันยังแบบขุกขีก
ๆกระโดดขึ้น มั่วๆฮะ
เออมั่วๆอันนี้คือแบบเหมือน outfield เลยอะเติมเพื่อหม่ง
อันเนี้ยคือขึ้นแล้วแบบ take แบบ ผมว่าให้มาเน่มงเฮียออกลูกเนี้ย คือ
อ่ะพี่ชอบใครสุดผมชอบคนนี้สุด
ก็เนี่ยแหละอลิสันเบเกอร์เนี่ยแล้วก็ชไมเคิล
อ่าสมัยเคย
ก็คือก็
เหมือนสับขายีนหน่อยอะ
แต่ก็ถือว่าเป็น ปีที่ก็มีความแปลกใหม่นะที่ผู้รักษาประตูทำประตูได้คือ
เป็นคนแรกของลิเวอร์พูลนะ
มันไม่ใช่ว่าฤดูกาลหนึ่งจะมีสักลูกนะคือ มันยากนะ
นี่อย่างเนี้ยคนแรกของประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลนะ
ก็เนี่ย
ที่ยิงได้อะ
เอามาให้ดูกี่คนเอง บางคนบอกว่าพี่ทำไมคลิปน้อยมึงเป็นโกมึงจะยิงไหมล่ะกูถามจริง
ใช่
คือมึงยิงไม่ได้เยอะไง
อ่าเดี๋ยวฮันยอกบุ๊กฮันยอกบุ๊กมาให้ดู
ฮันยอกบุ๊กเหรอ
ฮันยอกบุ๊กมาให้ดู
เป็นอันนั้นบุนเดสไอ้นั้นมันยิงจุดโทษไง
อ่าใช่ให้อยากให้เยอะเดี๋ยวเอาเซนี่มา
สมัยก่อนก็มีอะไร ชิราเวิร์ด
อ่าพูดถึงผู้รักษาประตูที่ยิงประตูเยอะพี่ตอบชอบใคร
เซนี่ ก็ชิราเวิร์ดไงไอ้นั้นฟรีคิกด้วยไง
มีเซนี่คนใช่ไหม
เซนี่จุดโทษนี่
อ่าอันนั้นฟรีคิกก็ได้
ต่อละ
อ่าได้
โรเจริโอเซนี่แต่พวกเคียนี่แม่งเซฟไม่เก่งทุกตัวเลยกูเห็น
เออมันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรของมัน
มีใครฮันยอกบุต
ฮันยอกบุ๊ก
มีใครอีกวะที่ไอเอเดซันเนี่ยก็ยิงดีสัตว์เลยนะกูบอกให้
เป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีดีกว่ามือนะมั้ง
เขาบอกว่าตอนแชมเปี้ยนส์ลีกอะมันซ้อมยิงจุดโทษคุณผู้ชม ยิงเข้าทุกลูก
อ่าเหมือน11เข้า10อะไรประมาณนั้นอ่า
คือยิงดีกว่า นักเตะแมนนิกอะ
อ่าใช่
นะฮะก็ถือว่าเป็นความสามารถของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะฮะนี่ก็เป็น Lomball Reaction ในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างนะฮะให้คนเข้ามา Subscribe กันเยอะๆแล้วกันเพราะว่าอยากให้ถึงแสนเร็วๆมันจะได้ดูเท่ๆผมอยากได้โล่อะไรวะโล่เงิน โล่เงินนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ